วันนี้ครับ ดูจากบรรยากาศก็น่าจะรู้
เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหน
บรรยากาศแบบนี้ ไอหัวโล้นมึงทำเหี้ยแบบดูจากสัญลักษณ์บนหัวแล้วน่าจะยังไม่มีใครเคยเล่น
โอ้ยมีพวก
อันนี้คืออะไร
โอ้ยมีที่พวก
ไม่ไงนี่ไงพูดเหี้ย
พูดเหี้ยอะไรวะ พูดเหี้ยอะไร โอ้ตีกันไม่ได้
ไม่มึงดูไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่นเฮ้ยนั่นโชเซียนไอ้นั่นโชเซียน
เฮ้ยโซเซียนเล่นเป็นอยู่คนเดียว
มันโชเซียนโชเซียน
โอ้ยโอ้ยโซเซียน
แล้วเล่นเป็น
เอามาทำเหี้ยอะไรวะ
ซื้อถ่าน ไหนว่าถ่าน
เอามาทำไม
เอาไว้เป็นเชื้อเพลิงไงไอ้
อุ้ยอุ้ยมันสอนมันสอน
ดิก
ไอพีได้ถ่านแล้วทำอะไรต่อวะ
เอาไปใส่ตรงเตาเผาอะ
มึงเก่งจังวะ เฮ้ยเหี้ยใส่แล้วแม่งหายไปเลย
มันรู้แล้วน่ะ
เอ้ย
เฮ้ยพี่มันกดไป
เอ้ยมาเลย
ที่รอก่อน
แล้วเจอกันเจอกันไอพี่เจอ
เอ้ย
ไอพี่ไอ
กัน
โอ
เหี้ย
เจอกัน้
เลย
มึงอ่ะไม่ต้องเดินตามกูไอ้ดิกไอ้เหี้ย
ไหน โอ้เจ็ด
มึงบ่นเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
ไอ้เชี่ยเบียวไหมไอ้สัตว์
ไม่มึงเอา
เอาโอ้ยควาย
อะไร
โอ
ควายโอ้
ไม่ไอตูนมีอะไรจะบอก
มึงจะยืนก็ยืน
มีอะไรจะบอก
อะไรวะ
บอกให้เด็กไม่ต้องเดินตามกู กู ไอเด็กเดินตามมึงอยู่นิ่งๆนี่สัตว์
มึงเป็นเหี้ย
กูบอกให้เด็กต้องเดินตามกูกูจะ
มึงเป็นเหี้ย
กูมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
จอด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 ยก
จอด
มันสั่ง
จอด
ไอ้เหี้ยเอ
ให้จอดว่ะมันสั่งให้จอ้ดว่ะ
ย
ไปดิไปดิประจนภัยประจนภัย
อ๋อ
เฮ้ยอย่าเข้าก่อนอย่าให้มันเข้าก่อนนะอย่าให้มันเข้าก่อนมัน
อย่าให้มันเข้า
เดี๋ยวของ
จะเอาหมด
ก่อน
เฮ้ย
หายเดี๋ยวของ
มันเอาหมด
เชอรี่เชอรี่
หาย เดี๋ยวของหาย
มันเอาหมดมันเล่นเป็นมันเล่นเป็นโอ้
อู้
ไม่มึงหยุดก่อนมึงหยุดก่อน
ฮะ
แล้วมึงลองเดินมา ใครบอกให้มึงเดินตามกูใครบอก
มึงเป็นเหี้ย
เจออะไรบอกด้วยตอนนี้กูมองไม่เห็นอะไรเลย
มึงก็ระวังตัว มึงก็ระวังตัวให้ดีแล้วกัน
กูเห็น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 
เห็นละ
ตูด
เออหาใช่ไหม
ควาย ไม่ได้แล้วได้แล้วขับได้แล้วขับได้แล้ว
ไม่
อย่าไปข้างหน้านะ
ขับได้แล้วครับ
อ้าวแล้วมึงจะให้ไปไหน
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
ฝูงเล็ก
เฮ้ยเช้าแล้วเนี่ย
เฮ้ยช้าแล้วนี่ไง
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยช้าแล้ว
เดี๋ยวกันแซก
เฮ้ยโกคูขับรถไฟ
เดี๋ยว
โคตรเร็ว
มึงอย่าขับชนมันนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มันชนไม่ตาย
กูตาย
เฮ้ยช่วยปอดิเดี๋ยวปอตาย
เฮ้ยเดี๋ยวกูมึงล่อมาดิมึงเอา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 มาดิ
มันโคตรเร็ว
มาเร็วมาขึ้นรถไฟไอ้แซกไอ้แซกหลังมึงอะ
ไหนวะเฮ้ยมันตายแล้ว
ไอ้แซกหลังมึงอะ
อย่าด้วยอย่า
มึงทำเหี้ยเลย
ไอ้ป๋องมันหลบดีกว่ามา
ตาย
แล้วมึงดูมันเอ้ยมันใช้สูตรโกงไอ้เหี้ยมันยืนอยู่ที่สูงกว่าไอ้เหี้ย
มึงอย่าไปเสี่ยงเลย
โอ
โคตรเหี้ย
้
มันดู Star Wars
เฮ้ยมีหนังสือด้วย
ก็ยังมีอยู่เลยซอมบี้อ่ะ ไปหามึงไล่ตู
มึงไปกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นสองตัว
กูไม่ไหว
กูจะตายอย่าอย่า ปอช่วยด้วย
มันอย่าโอ้ย
เจอกัน
อย่าล่อมาไอ้เหี้ย ก็เห็นทุกอย่างเลย
ใช้ปอเป็นเชื้อเพลิงได้ป่าวะ
ไอพีแม่งไปไม่รอเลย
We will build five secret room
เฮ้ยนี่ไงหมอด็อกเตอร์มึงเห็นไหมเดี๋ยวชุบมึงในนี้กัน
มาดิ เฮ้ยด็อกเตอร์สโตน
กูซื้อละ
มาดิ
ปอกินดิ
อ่ะ
กิน <laughs> มันโคตรเหี้ยเลยคนหนึ่งถือศพอีกคนหนึ่งถือ bandage แล้ว
แบนเดดที่อะไรกินในสัตว์
เอาแล้วมัน
มันพันแผลไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกูขยับตัวเองได้
เฮ้ยไอ้ปอเริ่มมีชีวิตแล้วพัน bandage ให้มันนิดนึง
ไปไหน
เฮ้ยกูเริ่มขยับ
เฮ้ยไหน
ใช่เปล่า
ได้แล้ว
เอามาดิ
วะไอ้สัส
ไม่เอามาดิ
เฮ้ยมันเอามาดิวะเฮ้ยมันนั่นวะ
อุ้ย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  ของจริงมันของจริงมีแค่นี้เอง
แล้วมึงไปเอาปืนมาจากไหนวะ
กูไม่รู้อ่ะมึงอยากได้ไหมล่ะ
ไม่อะไม่มีกระสุน
เออ <laughs> มึงรู้ได้ไงวะ
โหเต็มเลย
ไอพีล่อดิไอพีล่อไว้ก่อนไปก่อน
เฮ้ยปอมัน เดี๋ยวกูเปิดนะ
กูจะตายตาย
มันว้ายตีมันช่วยกันตีมัน
กูใช้สูตรเด็กโง่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แซกกูจะตายจริงกูตายจริงกูตายจริงกูตายจริงช่วยกูอ๋อ
รหัสนะไอ้ป๋อนั่นน่ะรหัส
กูกำลังไป
Z19 เอ้ย S เอ้ย54
เฮียพูดไปเลย4
6 6
6
มาแล้ว
1
แล้วก็6ใช่ไหม
1 1 1 1
6
5 4 6 1 2
5 4 6 1 2
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เออปอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาของกูด้วยเอาของมาเผื่อกูด้วย
รู้แล้ว โอ้ยเฮียของเต็มละมึงเอาเลย
อ่ะ
โอ้ยเอาของเผื่อกูด้วย
เอ้ยกูยังไม่มีเลย
กด F กด F เก็บของ ขอกูจองทอง2ก้อน
อ่ะ
เฮ้ยไอพีมารุ่นใหญ่
มึงจะเอา
ไอพีมา
มามันเอาไปหมดแล้วมันเอาหมดแล้วโอ้โอ้
เอ้ยไอพีช่วยกูเร็ว ช่วยกูเร็วเดี๋ยวไม่มีของเหลือกู มันบอกเกมแหลกว่ะ เฮ้ยเมืองนั้นเมืองใหม่ อยู่ใต้ภูเขาด้วย
อ๋อกูตก
ใหม่เหี้ยอะไรเมืองคาร์บอยอ่ะ
เอาก็เราคาวบอย
กูตก
ไอปออยู่ไหนวะ
รอก่อนไหม
เฮ้ยปอหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์
เฮ้ยข้างหลัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วกูขึ้นมา
เฮ้ยไม่ใช่หุ่นยนต์
โอ้ยโอ้ย
แล้ว ไปไปไป
หมาป่า
เอากูคิดว่าพวกมึงจะสู้
เหี้ย โอ้ยเหี้ยอะไรเหี้ยนี่แม่งอึดใช่ไหม
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าข้าง หน้า
<laughs> ทำไมอึดของแม่งเหมือนเบ่งที่ขี้เลยวะ
ข้างหน้าถึงที่หมายแล้ว
มันอึ
ถึงที่หมายแล้ว
มันอึเฉยมันอึเฉย
เหี้ยอึด
มันอึวะ
ไอเฮียนี่อยากอึนั่นนะไอเฮียนี่อยากอึนั่น
มึงเป็นเหี้ย
ตลกไหลยอง
เด็กอ้วนชอบ
ไม่
อุ้ย
มึงขายก่อนเลยสัตว์เดี๋ยวมึงแย่งตังกู
แล้ว มันเข้ามาได้ไหมอะ
ไม่มึงออกไปก่อนมึงออกไปก่อนให้กูขายก่อนมึงไปหา
แล้วมึงจะตีกูทำเหี้ยเลย
ตีไม่ได้
เอา ดิมึงขายกูไม่แย่งมึงหรอกของกูมีน้อย
มึงออกไปออกไปออกไปไปไป เอามึงขายกันเลยงั้นน่ะ
เหี้ยอะไรกูจึงไม่ เอาได้
เออ
ตอนนี้กูของกูอยากมีตังค์ใช้ชีวิต
เฮ้ย 34 บาท มึงเป็นเฮ้ยตัวละ20 บาท
จะแย่งกูแล้วไหนเด็ก
มึงไงเหี้ยกูยังไม่ได้กดเลย
อุ้ยโคตรโคตรโคตรแพง
โอ้ย50บาท
ต้องขายหาพ่อของคูซิฟิกไอ้เหี้ยอ๋อง
โอเคเดี๋ยวไป
อะไรวะ
ปอขยับเอ้ยเดี๋ยวกูขยับเองก็ได้วะ
กูก็นัดเดียวไอ้กะ
ไอ้ปอผีถือระเบิดผีถือระเบิดหลังมึง
เฮ้ยตาย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมันยังไม่ตาย
เฮ้ยมันตายแล้วแต่มันยังขยับ ไม่แดกเข้า
กูให้จานเอาไปขาย เฮ้ยโอ้ย
บัตรมูลว่ะเหี้ย
แล้วมันเหมือนลามูนไหมล่ะ
มูลบัตรมูลว่ะลาวหมู
บัตรหมดคืออะไรเหรอ
โอ้ยกูเก่งจังวะ
อะไรของมึงแค่ยิงปืนในโรบอก
มึงหยุดดิ
เออมั้งไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะปอ
ใครโจรอ่ะ
อุ้ยเอาไหม
ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้ว
มีปืนแล้วมีปืนลองเข้าแล้วแต่กูไม่มีเกาะมึงนำเลย
เดี๋ยวจะได้รู้
เสียแม่งยิงปืนใหญ่มาว่ะเหี้ย
ใครเป็นโจรของจริง
เอาดิใครเป็นโจรเอ้ยเสียงใครยิงปืนไว้สัตว์
โอ้ยเสียง
เฮ้ยมันยิงมันยิง
มาเร็วเดี๋ยวกูยิงเองกูยิงแม่นไอ้ป๋อแม่งบังกระสุนกู
ตาย
เข้ามาเลย
แล้วมันสปอนต่อหน้ากูเลย
นี่ไง
ชิบหายละ
นี่ไง
นี่เลย
นี่ไง โดนไม่ดีโคตรโคตรเก่ง
เนี่ย มีไอปีได้กุญแจ
นี่ไง ไอ้ปืนใหญ่เก็บได้มั้งโอ้ยได้
อุ้ย
achievement เฮ้ยมาดีมีของเล่นใหม่ละปืนใหญ่
รู้เลย
มึงยิงเหรอสัตว์นี่ไง
ไปเลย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยมาขึ้นมาบนรถ
มากูได้มา
โอ้ยดิชนแม่งใช้ม้าผลักกูไอ้เหี้ย
อย่ามาโทษม้ากูเฮียม้ากูไม่ทำเฮียเลย
เหี้ยไอ้ป๋อไม่รอเลยโอ้ยป๋อขวด